สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ครับ วันนี้นะครับทิ้งหน้างานที่จังหวัดอุดรครับเพื่อขึ้นมาที่ ศูนย์การเรียนรู้ ธนาคารน้ำใต้ดินภูแลนคาครับจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ต้องทิ้งงานมาวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะขึ้นมาสำหรับเคลียร์พื้นที่นะครับไว้ต้อนรับคณะ ดูงานธนาคารน้ำใต้ดินนะครับซึ่งจะเดินทางมาจากเทศบาลเกาะช้างใต้จังหวัดตราดนะครับนำโดยนายกแจ้นะครับก็จะขึ้นมาดูธนาคารน้ำใต้ดินบนภูเขาแล้วครับว่า ทำธนาคารน้ำใต้ดินยังไงที่เป็น พื้นที่ที่เป็นพลานหินแบบนี้นะครับเป็นพลานหินในพื้นป่าเยอะอย่างนี้นะครับทำยังไงทำให้พื้นป่าสมบูรณ์ได้แบบนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนป่าแบบนี้ไม่มีให้เห็นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเขาเรียกป่าแล้งซ้ำซากจะเป็นสีน้ำตาลแล้วจะต้องทิ้งใบแล้วนะครับใบต้นไม้จะต้องทิ้งใบนะครับแต่ว่า บนภูแลนคาเนี่ยนะครับทั้งๆที่เป็นภูเขาหินแบบนี้ครับที่เห็นอยู่เนี่ย ต้นไม้นะครับแทบจะไม่ทิ้งใบเลยทิ้งใบน้อยมากนะครับเพราะเขามีการเก็บน้ำนะครับลงสู่ชั้นใต้ดินแล้วก็อุ้มน้ำไว้นะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยมีความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากขึ้นนะครับนี่ก็คือเรื่องของการต้อนรับในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับที่คณะเดินทางจะมา 140 ท่านนะครับเราก็ต้องขึ้นมาเตรียมพร้อมนะครับมาเคลียร์พื้นที่เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนะครับเราก็จะเปิดการอบรมธนาคารน้ำใต้ดินรุ่นที่ 4 นะครับในวันที่ 13 ถึง 15 นะครับก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับโดยจะเปิดการรับลงทะเบียนในช่วงของบ่ายนะครับวันที่ 13 นะครับช่วงเช้าเป็นการต้อนรับคณะเกาะช้างใต้นะครับตอนบ่ายเป็นการลงทะเบียนผู้รับการอบรมธนาคารน้ำใต้ดินนะครับวันที่ 13 นะครับแล้วก็ทำการอบรมวัน 13 14 แล้วก็ปิดการอบรม ช่วง บ่ายของวันอาทิตย์ที่ 15 นะครับก็เรียนเชิญทุกคนนะครับที่สนใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินครับมาเรียนรู้จากพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ร่วมต้อนรับ ท่านหลวงพ่อสมานสิริปัญโยนะครับด้วยนะครับก็ฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับโดยมีข้อมูลอยู่ในเพจ Ground Water Bank นะครับติดต่อกับแอดมินได้นะครับ การลงทะเบียนนะครับจะสิ้นสุดการลงทะเบียนในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับเพราะว่าเราต้องมีการเตรียมเรื่องอาหารนะครับเตรียมเรื่องที่พักนะครับเตรียมเรื่องสถานที่การอบรมนะครับอย่างที่ท่านเห็นครับ ศูนย์เราอยู่ในป่านะครับศูนย์เราอยู่ในป่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมตัวที่จะรับจำนวนคนให้เหมาะสมนะครับการลงทะเบียนก็จะต้องให้อยู่ใน deadline ประมาณวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับใครที่จะลงทะเบียนนะครับก็ติดต่อทางแอดมินไว้ก่อนนะครับใครที่ยังไม่สะดวกในการชำระค่าลงทะเบียนนะครับก็คงต้องมัดจำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องมีการชำระให้กับผู้จัดการทั้งหมดนะครับก็ต้องเป็นการบอกกล่าวกันนะครับแล้วก็ใครที่จะมา ค้าง กางเต็นท์ในพื้นที่ยินดีนะครับ อากาศตอนกลางคืนเย็นมากดีมากนะครับ ก็เตรียมเรื่องของ ผ้าห่ม เครื่องนอนให้ดีนะครับเพราะที่นี่ตอนกลางคืนจะมีหมอกค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้เข้ารับการอบรมนะครับ ใส่เสื้อผ้าทะมัดทะแมงนะครับ ใส่รองเท้าที่สามารถเดินป่าได้นะครับ เป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ในการจัดอบรมทุกครั้งเนี่ยเราพยายามที่จะลดการ ใช้ขยะให้มากที่สุด ลดการใช้พลาสติกให้มากที่สุดนะครับ เตรียมแก้วน้ำของท่านมาเองนะครับ เราจะมีน้ำให้นะครับ เราจะลดการประหยัดลดการใช้แก้วพลาสติก ลดการใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ก็เป็นการลดการใช้ขยะ การอยู่ร่วมกันในผืนป่าให้ได้ครับ จัดงานอะไรนะครับ ก็อย่าให้มีการกระทบกระเทือนกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราภูมิใจที่จะได้ต้อนรับทุกท่านครับ เราพบกันนะครับวันที่ 13 14 15 นะครับ ใครที่จะมาก่อนเพื่อต้อนรับคณะ เกาะช้างใต้ก็เชิญได้ครับในช่วงเช้าวันที่ 13 ครับสำหรับ การความคืบหน้ายังไงนะครับ ติดต่อทางแอดมินได้ทางเพจกล่าววูเตอร์แบงครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะจัดเตรียมพื้นที่ต้อนรับทุกท่านให้อย่างดีครับ ดูพื้นป่าแล้วครับ นี่คือช่วง เที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง เดินสบายเลยครับ ไม่ร้อนนะครับพาเดินดูก็ได้ครับ นะครับ นี่คือ พลานหินช่วงเที่ยงนะครับ ดูครับ ถ้าเกิดเป็นที่อื่นพลานหินอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับ ดูครับ สบายสบายครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ นี่นะครับ เที่ยงตรงนะครับ แดดไม่ร้อนครับ ไม่มีเหงื่อเลยครับ